ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมนะ ขณะนี้พวกคุณกำลังรับชม การถ่ายทอดสดการแข่งขัน
โทษแล้วมึงอัดนี่
เกมโดตาสองนะ
ฮะ
ตัดเอ
อ้าวก็โดตาเขาอ่านโดตา
เออว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวตัวอะไร
อะไรเนี่ยโอ้ยกูไม่ได้คิวเอ้ย
ตัวจริงไหม
ไม่เอาก็ได้กูงอนไอ้สัตว์
กูไม่เอาอะไร ยอม นั่นไงกูว่าแล้วไหนบอกไม่เอา ลิกกี้ออกมาจากดงแล้วแดกมาได้ได้
ยืนไปเลย
แดกเลยแดกเลย
โอ้โอ้
บวกเลยเอาตีไป <laughs> อย่านะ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 
กูตายเองแน่เลย
อย่างนี้ละแม่นจังแล้วดึงไปตายเองคืออะไร
อย่างนี้แหละแม่นจังโอ้
โคตรเป็นห่วงเพื่อนเลย
บวกเลยไม่ต้องกลัวสัตว์เรา เออขี้มูกสักตัวก่อน
ไอ้โค
กูขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โคตรนักเลงโคตรนักเลง
ไปวะ
โคตรนักเลง
<laughs> โคตรละเลงได้เปิดรัดอ้าวตายตามมันน่ะ
ตายไหมไม่ตายว่ะ
คูคูสไนไปหามึงแล้วคู อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียดอุ้ยชนด้วยตีต่ออีกทีได้
ทีเดียวทีเดียว
มันยากตัดบอสได้ไหม
ไม่ได้มานาลี
แล้วเขาจะเดินกลับมาหาเราทำไมวะ
อ้าว